กิจกรรมอำเภอบ้านนาสาร หนึ่งความดีครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี แห่งการสถาปนากระทรวงมหาดไทย ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายรณฤทธิ์บำรุง รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนายวัยวุฒิรัชนิพนธ์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เข้าร่วมกิจกรรม อำเภอบ้านนาสาร หนึ่งความดี ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี แห่งการสถาปนากระทรวงมหาดไทย ณ ศาลาอเนกประสงค์ อำเภอบ้านนาสาร โดยมีดอกเตอร์กัมปนาทกลิ่นเสาวคน นายอำเภอบ้านนาสารเป็นประธานในพิธี นอกจากนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนในอำเภอบ้านนาสาร เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่ด้อยโอกาส ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง แบ่งเบาภาระทางเศรษฐกิจของครอบครัว ให้นักเรียนตั้งใจเรียน และเรียนอย่างมีความสุข โดยมีข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ ข้าราชการตำรวจ คณะครู และนักเรียนเข้าร่วมในพิธี ลงพื้นที่ตรวจรับการจ้าง โครงการก่อสร้างสนามฟุตซอล พร้อมระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการตรวจการจ้าง ซึ่งนำโดยว่าที่ร้อยตรีประยุนศักดิ์ลิ่มพาณิชย์ ประธานกรรมการ พร้อมด้วยนางสาวเพชรรัตน์จักรบุตร และนายสุรสิทธิ์พ่วงฟู คณะกรรมการ ลงพื้นที่ตรวจรับการจ้าง โครงการก่อสร้างสนามฟุตซอล พร้อมระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ณ บริเวณศูนย์กีฬาเมืองเงาะ สำหรับโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลในครั้งนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้ออกกำลังกาย ส่งเสริมสุขภาพพลานามัยในชุมชนให้เกิดความแข็งแรง ห่างไกลยาเสพติด ลงพื้นที่ลอกท่อระบายน้ำ ชุมชนพูนสิริ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอรัญญังกิเร รองนายกเทศมนตรีเมืองนาสาร พร้อมด้วยนายพรชัยลิขิตวิทยาไกร ประธานสภาเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาล นำเจ้าหน้าที่กองช่าง และกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ดำเนินการลอกท่อระบายน้ำ ถนนพูนสิริซอยห้า ชุมชนพูนสิริ เพื่อแก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำอุดตัน สาเหตุมาจากการสะสมของเศษอาหาร ตะกอนดิน ใบไม้ และสิ่งปฏิกูลต่างๆ ให้สามารถระบายน้ำได้ทันท่วงที ไม่ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในช่วงเวลาที่ฝนตกหนัก การประชุมผู้ปกครองนักเรียน วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองนาสาร ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายโกศลสุดทางกูล นายกเทศมนตรีเมืองนาสาร เป็นประธานในการประชุมผู้ปกครองนักเรียน วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองนาสาร เพื่อชี้แจงนโยบายการจัดการศึกษา แลกเปลี่ยนความคิดเห็น สร้างความสัมพันธ์อันดีต่อผู้ปกครอง หาแนวทางส่งเสริมการเรียนรู้ และพัฒนาการด้านต่างๆของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีนายชนวิทย์ตู้บันเทิง รองนายกเทศมนตรี นางสุภมาศกุศลกำบทที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นางแสงจันทร์ปัตตนกุล เลขานุการนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครูเข้าร่วมประชุม